นี่เป็นส่วนหนึ่งของศาลาศรัทธาสมที่ถูกเนรมิตเป็นอาคารรูปเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เพื่อถ่ายทอดพระกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นจุดแรกที่ยิ่งใหญ่อลังการใน 4 จุดหลักของงาน BOI Fair 2011 ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ก่อนจะเปิดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศได้สัมผัสบรรยากาศกันอย่างเต็มอิ่มในระหว่างวันที่ 5-20 มกราคม นอกจากนี้ยังมีอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นไม่แพ้กัน นั่นก็คือศาลาประเทศไทย ซึ่งเป็นอาคารที่เลือกใช้วัสดุก่อสร้างที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เล่าศิลปะวัฒนธรรมสี่ภาค และพัฒนาการอุตสาหกรรมไทย ใกล้กันนั้นคือศาลานิทรรศการ BOI ที่ออกแบบให้สอดคล้องกับแนวคิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการเปลี่ยนแปลง และวิวัฒนาการจากภาคเกษตรสู่อุตสาหกรรม ก่อนจะมาถึงยุคแห่งเทคโนโลยี สุดท้ายคือนิทรรศการหินดวงจันทร์ หนึ่งในนิทรรศการงานเทคโนโลยีและนวัตกรรมของไทย ซึ่งจัดโดยกระทรวงวิทยาศาสตร์ นอกจากจะได้ลิ้มรสไอศครีมของนักอวกาศแล้ว ยังได้สัมผัสโลกอวกาศเสมือนจริงอีกด้วย นอกจากจะได้รับชมการแสดงนิทรรศการต่างๆมากมาย ที่ผู้ประกอบการรายใหญ่ต่างนำมาเสนอ ไม่ว่าจะเป็นยนตรกรรม หุ่นยนต์ โลกแห่งอนาคต และเทคโนโลยีล้ำสมัย ยังมีการผสมผสานกันอย่างกลมกลืนระหว่างอาหาร พลังงาน และสิ่งแวดล้อม โดยศาลาเครือเจริญโภคภัณฑ์เชื่อว่า ประเทศไทยยังมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเกษตร ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญในการสร้างความมั่นคงทางอาหาร อีกทั้งเป็นแหล่งผลิตอาหารรายใหญ่ของประเทศ เพื่อก้าวสู่การเป็นครัวโลก
วันนี้ CP Pavilion ก็เป็นการนำเสนอ การผสมผสานนะครับกับ ระหว่างนวัตกรรมการผลิตทางด้านอาหารนะครับ พืชพลังงานนะฮะแล้วก็สิ่งแวดล้อมเข้าด้วยกันนะครับซึ่งเราเรียกว่า Perfect Harmony นะครับซึ่ง สามารถรวมให้ทั้ง3อย่างนี้สามารถอยู่ด้วยกันได้นะครับ อย่างมีสันตินะครับในเรื่องของอาหาร CP ก็เป็นผู้นำนะฮะของที่เราเรียกว่า Kitchen of the World นะฮะหรือ ครัวของโลกนะครับ
ภายในศาลาเครือเจริญโภคภัณฑ์ประกอบด้วย 7 โซน ได้แก่โซนที่ 1 จากเมล็ดพันธุ์สู่อาหาร จากอาหารสู่ความงดงาม โซนที่ 2 อิ่มโอกาส โซนที่ 3 อิ่มท้องโลก CP โซนที่ 4 อิ่มเอิบอุโมงค์เกษตร โซนที่ 5 อิ่มสมอง โซนที่ 6 อิ่มเอมพระบารมี และโซนที่ 7 อิ่มใจ ที่ถูกนำเสนอผ่านสื่อมัลติมีเดีย ภายใต้หัวข้อ อิ่มท้องด้วยอาหาร อิ่มสมองด้วยความรู้ อิ่มใจด้วยความสนุกสนาน ภายในงานนี้ยังมีการโชว์ศักยภาพอุตสาหกรรมไทย โดยเฉพาะเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่แข่งขันได้ในระดับโลก จาก SCG Pavilion ซึ่งตระหนักถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ
มีทีมของ SCG ที่มีความตั้งใจมุ่งมั่นนะที่จะดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องของโลกของเรานะครับก็นำเสนอผลิตภัณฑ์บริการต่างๆที่จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับออกมา ซึ่งก็ในบูธที่3เนี่ยนะฮะในห้องที่3ก็จะนำเสนอของจริงให้เห็นนะครับของจริง เพราะในไฮไลท์ของจริงนี่นะฮะก็คือเรื่องของบ้าน modular ที่เราทดลองนะฮะ ผมเข้าใจว่าประชาชนทั่วไปนะฮะไม่ค่อยไม่มี feeling จริงๆอย่างบ้านเรานะคนไทยนะฮะเรื่องของ earthquake เนี่ยนะสัมผัสน้อยมาก
จุดเด่นของ SCG Pavilion ก็คือการสัมผัสประสบการณ์แผ่นดินไหว 7.0 ริกเตอร์ ในบ้านที่มีโครงสร้างพิเศษ สามารถทนแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวได้ รวมถึงที่อยู่อาศัยรูปทรงกระบอกระบบปิด จากนวัตกรรมปูนซีเมนต์ที่ทนต่อแรงกระแทก แรงระเบิด มากกว่านั้นยังมีการออกแบบบ้านที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุ เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างปลอดภัย และมีอิสระอีกด้วย งาน BOI Fair 2011 จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงศักยภาพของอุตสาหกรรมไทย ตลอดจนเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการเพิ่มประสิทธิภาพภาคอุตสาหกรรมในอนาคต และยังเป็นโอกาสในการเสริมสร้างภาพลักษณ์ และฟื้นฟูความเชื่อมั่นในด้านเศรษฐกิจ อุตสาหกรรม และการลงทุน หลังประสบปัญหาอุทกภัยครั้งใหญ่ที่ผ่านมาภายใต้แนวคิดรวมพลังน้ำใจ โลกสดใสไทยยั่งยืน ที่เชื่อว่าจะมีคนมาร่วมงานครั้งนี้มากกว่า 5 ล้านคน วุฒิพงษ์ ภาชนนท์ matichononline รายงาน